ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดติดตามนะครับ มาดูสูตรบนแม่นๆนะผมของอาจารย์ภูมินะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้เข้านะครับ ผมเข้าสามตัวบนตรงๆนะครับหวยออกแปดหกหนึ่งนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้สามตัวบนมานะครับ สามเก้าแปดนะครับสามเก้าหกนะครับสามเจ็ดแปดนะครับสามเจ็ดหกนะครับ ห้าเก้าแปดนะครับห้าเก้าหกนะครับ ห้าเจ็ดแปดแล้วก็ห้าเจ็ดหกนะครับงวดนี้สามตัวบนตรงๆเลยนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมกับสูตรสามตัวบนแม่นๆนะผมของอาจารย์ภูมินะครับ มาดูสูตรสองตัวล่างแม่นๆนะผมของอาจารย์ภูมินะครับ งวดที่แล้วหวยออกหนึ่งเจ็ดนะผมอาจารย์ให้เข้านะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้สองตัวล่างมานะครับ สองเก้านะครับสองศูนย์นะครับสามเก้าแล้วก็สามศูนย์นะครับ สองตัวล่างแม่นๆนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตรสองตัวล่าง ของอาจารย์ภูมินะครับ มาดูสูตรล่างแม่นๆนะผมของหวยชุมแพนะครับ งวดที่แล้วหวยออกหนึ่งเจ็ดนะผมอาจารย์ให้เข้านะครับเข้าตรงๆนะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับงวดนี้ อาจารย์ให้สองตัวล่างมานะครับ สามศูนย์นะครับสามหนึ่งนะครับสี่ศูนย์แล้วก็สี่หนึ่งนะครับงวดนี้ สองตัวล่างแม่นๆนะครับงวดนี้ ของหวยชุมแพนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับท่านผู้ชม มาดูสูตรล่างแม่นๆนะผมของอาจารย์สมมอนชิโร่นะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ ก็ให้เข้านะครับผมสูตรที่หนึ่งเข้าหนึ่งนะครับเด่นล่างหนึ่งนะครับนะครับ สูตรที่สองหลุดนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ เด่นล่างสูตรที่หนึ่ง สามแล้วก็สี่นะครับเด่นล่างสูตรที่สองก็คือห้านะครับ ก็จะจับได้สามห้านะครับแล้วก็สี่ห้านะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตรล่างนะผมของอาจารย์สมมอนชิโร่ มาดูสูตรบนนะผมแม่นๆนะผมของอาจารย์ธิดานะครับ งวดที่ร้อยหวยออกแปดหกหนึ่งนะผมอาจารย์ให้เข้านะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้สามตัวบนมานะครับ สามห้าแปดนะครับแล้วก็สามห้าศูนย์นะครับ สามชุดเน้นๆนะครับงวดนี้เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตรบนแม่นๆนะผมของอาจารย์ธิดานะครับ มาดูหวยแม่น้ำหนึ่งนะครับงวดนี้ แม่น้ำหนึ่งให้มานะครับ สามตัวบนนะครับศูนย์เก้าเจ็ดนะครับแล้วก็สองตัวบนล่างนะครับศูนย์เก้านะครับศูนย์เจ็ดนะครับผมแล้วก็เก้าเจ็ดนะครับงวดนี้หวยแม่น้ำหนึ่งนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับเลขแม่น้ำหนึ่งแม่นๆนะครับผม มาดูสูตรล่างแม่นๆนะผมของอาจารย์สมานบอพอหรือเปล่านะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้เข้านะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้สองตัวล่างมานะครับศูนย์สามนะครับศูนย์เจ็ดนะครับ สามเก้าแล้วก็เก้าเจ็ดนะครับงวดนี้สองตัวล่างแม่นๆนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูสูตรบนแม่นๆนะผมของคนคอหวยนะครับงวดนี้นะผมจานให้วิ่ง บนเจ็ดนะผมตัวเดียวนะครับ ให้สามตัวบนมาเก้าศูนย์เจ็ดนะครับตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้เก้าสามเจ็ดนะครับงวดนี้แล้วก็ให้ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตรบนแม่นๆนะผมของคนคอหวยนะครับ มาดูสูตรล่างแม่นๆนะผมของจานพีนะครับ งวดที่แล้วหวยออกล่างหนึ่งเจ็ดนะผมจานพีก็ให้เข้านะครับจานให้หนึ่งเจ็ดล่างนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้จานให้สองตัวล่างมานะครับงวดนี้ เก้าสามนะครับเก้าเจ็ดนะครับศูนย์สามแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับผมตรงกับเลขแม่น้ำหนึ่งเลยนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตรล่างนะครับผมแม่นๆนะผมของจานพี มาดูสูตรบนแม่นๆนะครับงวดที่แล้วหวยออกแปดหกหนึ่งนะผมอาจารย์ก็ให้เข้าหกหนึ่งหกนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ สองตัวบนมานะครับเก้าสามนะครับเก้าสี่ เก้าห้านะครับห้าสาม ห้าสี่แล้วก็ห้าห้านะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตรบนนะผมแม่นๆนะครับ มาดูสูตรบนล่างนะผมของอาจารย์หนูผีพเนจรนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้เด่นบนหกนะครับอาจารย์ให้สามตัวบนมานะครับ สี่ หก เก้านะครับอาจารย์ให้สองตัวบนหก เก้านะครับ อาจารย์ให้สองตัวล่าง หก เก้านะครับให้วิ่งล่างหกนะครับของอาจารย์หนูผีพเนจรนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูสูตรบนล่างแม่นๆนะผมของอาจารย์กิตนะครับ สูตรวิ่งหาความสำเร็จนะครับ งวดนี้นะครับผมอาจารย์ให้สามตัวบนมานะครับ เก้าหกสี่นะครับเก้าเจ็ดห้านะครับอาจารย์ให้สองตัวบนมาหกสี่ แล้วก็เจ็ดห้านะครับ อาจารย์ให้สองตัวล่างมาสามแปดแล้วก็สามเก้านะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับผมของสูตรบนล่างแม่นๆนะผมของอาจารย์กิตนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ